ชอบมากวิวเวลาไปต้องไปตลอดแล้วได้ไปเสม็ดบ้างไหมคะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างจะมาไลฟ์ตอนเย็นอีกไหมคะถ้าจัดเป๋าเสร็จทันเดี๋ยวจะมาไลฟ์นะคะไม่อยากจะไลฟ์ไปจัดเป๋าไปกลัวไม่มีคนดู น้อง ยังไม่มีใครมาซะหน่อย หนุ่มถ้วย หนุ่มถ้วยคะ ลูกชายไอ้ลูกสาวก็จะรำคาญหน่อย หนูจะไป เกาหลีวีคหน้านะคะพี่โน้ตค่ะหนมถ้วยเหรอคะหนมถ้วยสิบกว่าขวบแล้วค่ะสิบหรือสิบเอ็ดขวบนั่นแหละไม่ชัวร์ น้องชื่อหนมถ้วยค่ะ ไปเสริมสวยพี่โน้ต แต่ไม่ได้ไปทำหน้านะ เดี๋ยวจะบอกว่าไปทำอะไร The Face มาแล้วเหรอลูกลูกมานานอย่างนี้ทำไมแม่เพิ่งเห็น แม่ลงที่แม่ไปจุกของลูกมาแล้วนะลูกมีอะไรให้แม่ลง หน้านี้ ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยหรอดูนะทอเคยเล่นสะพายเด็กไรสัตว์ไหนกดเข้าไปดูฉันกดเข้าไปดูเธอซิ ทำไมมันอ๋อหนูเป็นนักแสดงพิธีกรรีวิว อ่ะกดติดตามหนูก่อนเดี๋ยวเผื่อจะได้เข้าไปส่องเดี๋ยวหากันไม่เจอ ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กใช่ไหมมีใครเคยดูไหมคะสะพายและศักดินาแม่ไปโซจ้ะลูก แม่จุ๊บเก่งมาก มีอะไรให้แม่จุ๊บอีกไหมแม่ไม่มีอะไรลงเลยอ่ะลูก ถ้าจะเมตตาเอื้ออาทรแม่ก็ส่งมาให้แม่สักหน่อยแม่จะได้มีอะไรลงเพราะว่าเธอฉันเพิ่งรู้ว่า TikTok เล่นเป็นลูกสาวแม่จริงเหรอ เธอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ TikTok มันส่งมามันไม่ได้ส่งมาเตือนมันขึ้นเตือนเหมือนกันว่าแบบเออให้ลงอีกแบบจะได้มีเพิ่มการติดตามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ้ำน้องอ้ำปีโป้เจอเจ๊อีกแล้วเจ๊ไลฟ์บ่อยดีนะ ก็ฉันเพิ่งเล่นอ่ะเธอวันนี้วันที่สิบเอ็ดฉันก็ต้องแบบเล่นให้มันแบบเปิดการมองเห็น อ้ำจะส่งสติกเกอร์ให้พี่ก็ได้นะพี่ไม่ว่าส่งของขวัญให้พี่บ้างคิดถึงจ้า กินข้าวกันหรือยังคะ วันนี้ทุกคนหยุดใช่ไหมจ๊ะก็มาคุยมาเมาส์มอยกันนะคะส่วนจันนั้นก็คือยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะทุกคน นารานี่ไงแม่คอนเทนต์ฉ่ำๆเอาจริงๆนะแบบสารภาพเลยฉันไม่กล้าไปขอเขาถ่ายคอนเทนต์เยอะเพราะเขาถ่ายงานกันไงเธอนึกออกปะ ก็จะแบบ อยากถ่ายกับ mentor มากิงก้ามากเลยไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า มิงกระบาค่ะ โดนัทให้สติกเกอร์แม่ขอบคุณนะลูก เขาถ่ายกันฉ่ำเออแน่แต่ฉันก็เกรงใจเขาอะเนอะอยู่ๆไปขอเขาแต่เดี๋ยวก็จะแบบลองดูยังไม่รู้เลยยังไม่รู้มุกไหน สวัสดีค่ะน้องมีตังร้านน้องมีตังสวัสดีค่ะทุกคนจ๋า ฝากเคาะใจเคาะจอเปิดการมองเห็นพี่โน้ตเวียนหัวใช่ไหมอ่ะหนูมีขาตั้งแต่เมื่อกี้หนูถือไงหนูแบบนี่ไงมีขาตั้ง พี่เวียนหัวใช่ไหมอ่ะตั้งขาตั้งก็ได้ หน้าเหมือนจักจั่นเลยจักจั่นเองค่ะทุกคน เหมือนน้องทาแป้งเลยน้องน้องเฒ่าค่ะน้องเป็นผู้เฒ่านะคะชราแล้วน้องเป็นหญิงเฒ่า พี่เจ๋งตายไปแล้วอะทุกคน พี่เจ๋งเป็นแมวตัวแรกนะคะทุกคน แล้วฉันก็ไปทำตุ๊กตาพี่เจ๋งมาอยากดูป่ะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะเดี๋ยวจะพาไปห้องตุ๊กตามันยังจัดไม่เสร็จหรอกก็ยังรกๆหน่อยแหละแต่อยากให้ทุกคนได้เห็นพี่เจ๋ง อ๋อนี่จูเนียร์อยู่นี่ จูเนียร์ เนี่ยครับ คนนี้ก็คือคุณปู่ค่ะอายุเท่ากับประสบโชคนะคะน่าจะแบบ สิบสี่ สิบสี่ขวบลกหน่อยลกหน่อย มันก็จะเป็นห้องตุ๊กตา แล้วก็จะเป็นห้องแบบเลี้ยงแมวด้วยนะคะ เลื่อนพัดลมก่อน โปรดมองผ่านความรกนะเห็นไหมนี่ไงพี่เจ๋ง จันไปสั่งทำพี่เจ๋งมา น่ารักปะ และนี่ก็คือสร้อยคอที่แบบตอนเขาอยู่จันใส่ให้เขา เธอดูนี่เธอน่ารักปะบรายอ้วนเธอเคยเห็นบรายอ้วนเปล่า ตุ๊กตาบรายนี่แหละต่อไป custom ให้อ้วน ก็จะเป็นชั้นแบบของเล่นนะคะเธอเฟอร์บี้อ่ะเธอใครเกิดทันมั่งเฟอร์บี้ ของเล่นมากมายหลายสิ่งนี่ก็คือพี่เจ๋งนะคะ เอาไว้เดี๋ยวแบบจัดเสร็จอะไรเรียบร้อยเดี๋ยววันไหนจะแบบ มาพาดูเนาะทุกคน คุณนาลีถ่ายผ่านมาเจอน้องจันน่ารักไม่เปลี่ยนขอบคุณค่ะ มืดเลยมืดปิดไฟ ขอตัวนั้น แม่ไม่พูดราคาค่ะลูกเพราะแม่จำราคาไม่ได้ค่ะ มันนานมากแล้วอะทุกคนส่วนอันนี้ก็คือแบบที่ฮิตล่าสุดเห็นป่ะเธอมันน่ารักมากเลยอะ มันชื่อ Carrot Street ตุ๊กตางอกเพิ่มเรื่อยๆเลยค่ะแอนนี่ น่ารักปะ เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะเธอ ดูดิน่ารักปะ น่ารักปะ นี่มีน้องบายด้วยนะอยู่ข้างบนเห็นปะ เธอแต่ฉันแบบเนี่ยมันน่ารักปะมันน่ารักมากๆเลยอะสีมันแบบสตรอเบอร์แหร่มากเลยอะ อวดอวดอวดขี้อวดวะ <laughs> คนอื่นเขาอวดกระเป๋าอะไรเงี้ยฉันไม่มีนะจ๊ะชื่ออวดของเล่นจ้ะ แล้วก็อวดน้องแมวของฉันนะจ๊ะคุณแอนนี่อยู่ด้วยกันก่อนนะอย่าเพิ่งหนีไปนะ จูเนียร์ สวัสดีครับคุณปู่จู จูเนียร์ก็เป็น Scottish Fold นะคะ คนนี้ก็คือ introvert ของจริงและนี่ก็คือตุ๊กตาเน่าของนางนะคะนี่ตุ๊กตาเน่า ไส้ปริ ไส้ปรินี่น่าจะฝีมือร็อกกี้นะคะทำไส้ปริ แล้วก็เป็นโซฟาจิ๋วของนางซึ่งก็คืองงมากโซฟาตัวยาวไม่นอนเนาะ นอนโซฟาจิ๋วอะ คิดถึงปิกาจูพี่จูเหรอพี่จู จูเนี่ยครับ จู เหวี่ยงปะเหวี่ยงมะ เหวี่ยงสุดหน้าเหวี่ยงสุดนี่ไงเห็นไหมพวกเธอฉันน่ะซื้อของเล่นแบบดีๆมาให้เห็นปะเนี่ย นี่ ไม่เล่นเล่นลังแล้วก็เล่นหรอกศพช่องอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอคะ อาปาศพช่องอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอคะ เฮ้ยคุณปู่อาบน้ำเสร็จแล้ว อย่างนี้ฉันก็จะได้กินข้าวแล้วค่ะทุกคนประสบโชคอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทำไมหน้าพี่ดูอมตะ คุณ จี เอ ไอ ชมใช่ปะ ดีใจอ่ะชมใช่ปะ อ้วนมากค่ะหมายถึงศพโชคใช่ปะคะ ประสบโชคเขากินยากันชักนะคะทุกคนเอฟเฟกต์ของยากันชักก็คือจะหิวบ่อยน้องก็คือแบบจะกินตลอด อ๋อชมโอเคค่ะ เวียนหัวไหมทุกคน เธอเมื่อคืนมีใครดูแข่งวอลเลย์บอลปะ เลิศๆเนาะ โอเคค่ะคุณอ้ำ The Face หนูเรียนเวียนอยู่นะแม่คืออะไรวะลูกอะไรเวียนวะลูก โอเคค่ะพี่สันจะมาไลฟ์บ่อยๆขอบคุณทุกคนนะคะขอใจขอจอเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะใจส้มให้แล้วด้วยเวียนหัวแม่ถามอ๋อโอเคโอเคเนี่ยแม่นั่งอยู่เฉยๆแล้ว แม่นั่งอยู่เฉยๆแล้วลูกอ่ะเดี๋ยวแม่จะหนีบขาตั้งกล้องไว้หิวข้าวแล้วว่ะ ฉันก็ไม่ใส่ฉันก็ไม่ใส่ข้าวเองนะรอให้เขามาใส่ให้ความขี้เกียจ มุมนี้ก็จะอืดๆหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าลูกๆบอกเวียนหัวก็เลยแบบ เธอหน้าฉันดีขึ้นแล้วเห็นปะ ลูก The Face ของแม่ เห็นปะ เมื่อวานคือฉันยังแพ้เหงื่ออยู่เลยวันนี้ฉันไม่กล้าออกกำลังกายเลยเธอเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องใช้หน้า ฉันก็เลยไม่กล้าออกกำลังกายเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งหน้าไปสู้กับเขาไปสู้กับ mentor มากิงก้าไม่ได้ เมื่อวานแม่เหมือนเดินตกมาเออเมื่อวานแพ้แล้วก็อีครีมนี้ดีเนาะโทษเดี๋ยวฉันไปปักตะกร้าให้ มันดีจนฉันคิดว่า พี่ไม่ทำงานหรอสบายจังพี่อยากทำงานลูกแต่พี่ไม่มีงานให้ทำเลย แม่จะแต่งเป็นมังเกงก้าไหมไม่เอาเธอมังเกงก้าอันนั้นที่เขาแต่งนั่นเขาทำในแอปป่ะให้ เอ ไอ ทำให้ป่ะทำให้ฉันบ้างสิ ปกติคุณจันให้น้องแมวทานเปียกยี่ห้ออะไรเลกาลอสค่ะ คุณแต่คุณแต่วัฒนาสวัสดีค่ะ แม่อยากเป็นอะไรแม่ไม่เคยเล่น อาร์ โอ วี เลยอ่ะไม่เลยไม่รู้ว่าอยากเป็นอะไร ฉันก็จะไปแบบเป็น mentor จักจั่นก่อนนั่นแหละเราไม่ต้องกลัวหรอก นี่อยากใช้ชีวิตสวยๆเหมือนแม่แล้วมีเงินใช้คุณแอนนี่ก็ว่าไปส่งสติ๊กเกอร์ส่งของขวัญมาเดี๋ยวนี้อย่ามาพูดแบบนี้นะฉันตกงานอยู่ พี่ดูผู้เข้าประกวด
แอนนี่
The Face โดยใช้แนวทางไหนพี่
แอนนี่หา roommate ดิแอนนี่
คุณไก่ หมายถึงที่จะเลือกเด็กเข้าทีมใน The Face Men ใช่ไหมคะ สบตาค่ะ สบตาแล้วก็รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะถูกชะตาปะ มันตอบไม่ได้มันแบบอยากเอาคนเนี้ยแต่บางทีเอามามันก็จะแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจเราเนาะ แต่มันก็ทำให้รายการมีสีสัน The Face หนูไปแล้วเหรอลูกหนูมีอะไรก็ส่งมาให้แม่ลงหน้าฟีดบ้างนะวันนี้แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณแม่ก้อยขอบคุณค่ะ แม่คุณแม่ก้อยที่ชอบกินชาเย็นคุณปูปูขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเคาะใจเคาะจอให้นะคะ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์เขาเรียกสติกเกอร์หรือเปล่าของขวัญที่ส่งให้นะคะ ผมเคยเจอพี่จันตั้งแต่หมู่บ้านทิพวรรณใช่ไหมล่ะเธอแม่ฉันยังอยู่อยู่เลยนะ ที่บ้านแม่ไม่ได้ทำไร่ทำนาหรอคะไม่ได้ทำลูกเอ็นดู ขอบคุณคุณธนพัฒน์นะคะใจส้มให้ด้วย mentor รสสุคน เออพรุ่งนี้ฉันจะไปแบบไหนดีอ่ะสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ เอฟ ซี เพชรบุรี สวยหน้าเด็กมากขอบคุณค่ะ พี่จันไปเดอะเทคฮอร์โมนพรุ่งนี้ค่ะลูกแม่ทำการบ้านแม่ก่อนการบ้านแม่เยอะมากยังดูอะไรไม่จบไม่สิ้นสักทีแต่ฉันดูเดอะเทคฮอร์โมนจบแล้วนะ ฉันมีอะไรที่อยากทำหลายอย่างเลยแต่ก็ยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยววันนี้แม่จะระหว่างไม่มันต้องตั้งใจดูอะลูกกระเป๋าก็ต้องเก็บแต่ก็ยังดู The Face แบบ แคมเปญฝาพับไม่จบไม่สิ้นแล้วจนวันนี้เขาจะมี อี พี ใหม่ออกมาแล้วอะ นัดคุณนัดที่ไม่ใช่สับปะรดตอนเด็กผมชอบดูละครที่พี่แสดงมากขอบคุณค่ะ reaction ก็ยังไม่ได้ทำใช่ดิแพนเยอะมาก แล้วฉันก็เป็นแบบ Gen Y ที่ไม่ใช่ Gen Z เนาะจะถ่ายเองตัดต่อเองมันก็ทำไม่ได้อะลูกมันก็ต้องรอแบบน้องที่เขามาถ่ายให้มาทำให้ หลายปีแล้วที่พี่เล่นกับพี่พลับ คือเรื่องหน้าต่างสีชมพูประตูสีฟ้าค่ะ อยากให้ไปเดอะเทสรอดูเลยลูกพรุ่งนี้แม่ไปนะจ๊ะรับรองว่าจึ้ง มั้งยังไม่รู้เลยว่าต้องไปทำอะไร เขานัดคิวถ่ายแค่สองชั่วโมงเองอะ อยากว่าไปอยู่ตรงนั้นแล้วจับมือแม่ทำเออแม่เรียนรู้ยากมากเลยกว่าจะทำเสียงปรบมือกว่าจะทำอะไรเป็นเนี่ยก็ยากเหลือเกิน ว่าแต่ลูกว่างๆก็ตัดมีมอะไรมาให้แม่ลงบ้างนะลูก ไม่งั้นแม่ก็ลงหมาแมวไป เอ ไอ ก็คืองงมากจับไม่ถูก พี่จันสวยมากขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะฝากไปติดตามบ้านแดงของจักรจันหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยเข้าตูยังไม่ไปหรอนึกว่าไปแล้วอ่ะเข้าตูรักเข้าตูนะ รักเข้าตูนะ วันหยุดนี้เอาให้เต็มที่ แม่ยังตามน้องแบมอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปตามตามคอนเสิร์ตเลยอะเธอกดบัตรอะไรก็ไม่ได้ หัวจะปวด คอนเทนต์แม่ร้อยแปด เอ ไอ งงหมดแล้วโอ้แม่ก็ยังจับทางไม่ได้เลยอะลูกหรือว่า ทุกคนหรือเราต้องเปิดแบบ account ที่เป็นแบบจักจั่นช่องสำรองลงแค่เรื่องหมา account จักจั่นลงเรื่องกิน แต่เราก็อยากให้ follower มันอยู่ในอันเดียวก็เลยแบบไม่อยากทำหลายอัน สบโชคครับ ปลาสบโชค หนุ่มถ้วยเห่าใครอะคะ เห่าใครคะ ฉันจะได้กินข้าวแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ ฉันจะได้กินข้าวแล้วจ้ะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะจักรจุน ควรทำช่องสำรองไหมแม่แม่เปิดช่องสำรองไว้แล้วลูกชื่อจักรจั่นช่องสำรองเลย ผมจากผู้ร้ายเหี่ยวรัตติกาลเหรอคะจริงเหรอคะเราเคยเล่นละครด้วยกันใช่ป่ะคะโดนหนูอัดผิดคิวบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สุนัขพันธุ์เยอรมัน ใช่ไหม ล่ะคุณ เจ เอส วาย ดูว่ามันเป็นเยอรมันเชฟเพิร์ดใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่จ้ะน้องเป็น พันธุ์ผสมนะจ๊ะผสมอาจจะมี เยอรมันเชฟเพิร์ดด้วยน้องเป็นเซินเจิ้นนะคะคุณ พี อี อี ส่งสติกเกอร์ให้ด้วยขอบคุณค่ะ คุณตัวชาขอบคุณค่ะ สงสารนะพี่เราไปบู๊กันซีนไหนอะริมทะเลปะ น่ารัก พี่เคยเจอน้องนานแล้วงานเกี่ยวกับเนาะ นาย ไนท์แถวพระรามเก้างานเกี่ยวกับน้อมหมายถึง อะไรวะคุณพี่ อ่านไม่รู้เรื่องอ่ะคุณพี่หนูขออีกทีได้ปะพ่อน้องนะเรื่องด้วยแล้วเขามีลูกชื่อนามิฉันก็ทักเขาว่าอุ้ยเหมือนการ์ตูนวันพีซที่หนูดูเลยเขาก็บอกบอกว่าใช่ใช่ชื่อนามิเนี่ยมาจากการ์ตูนวันพีซพี่เป็นไงบ้างอะไม่เจอนานเลยสบายดีเปล่า หนูมาเล่น TikTok มือใหม่ฝากติดตามด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูไปตามคุณพี่ก่อนสิหนูจะได้แบบ ฉันปะ ทุกคนมีใครรู้ปะ เผื่อพรุ่งนี้ฉันไปเล่นแล้วฉันแบบเดี๋ยวหาว่าเราไม่รู้หวันเนาะ แม่มีลูกต้องชื่อลูฟี่หรือโรบินใช่ไหมซันจิได้ปะ ชื่อซันจิได้ปะ อายุสี่สิบห้าแม่เออโอเคพี่เพชรปากปลาร้าเป็นพี่ฉันฉันจะได้แบบ สรุปเป็นพี่หรือเป็นน้องลูกเอาชัวร์ๆโอ้ยคุณฮารุขอบคุณค่ะวันนี้ฉันตั้งเป้าหมายไว้เป็นรูปปาก ถ้าพี่เพชรอายุมากเราก็แบบเราจะไม่กล้าสับเขามากไงเธอนึกออกใช่ปะ แม่อย่าลืมซีนพรุนไหมจ๊ะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเนอะพี่อายเขาก็แบบ อายุมากกว่ากูกูยังสับเขามาแล้วเลย มันเป็นการทำงานอะเนอะเขาไม่โกรธกันหรอก ถ้าไม่งั้นฟาอันก็ต้องโกรธมาเดี่ยวแล้วเปล่าด่าว่าเป็นมาเกงก้ามากิงก้า ชอบมากเลยเธอฉันไม่เคยรู้เลยนะว่าอีตัวมาเกงก้ามากิงก้ามันคืออะไรแล้วเมื่อวานเปิดดูโอ้มาเดี่ยวเขาก็ใจคิดเนาะเหมือนเหมือน สับเลยแม่ใช่ไหมได้ mentor พยอน mentor รำพึงของแม่แม่จัดปะแม่จะสับให้ฉ่ำ แต่เขาจะให้กูไปเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะให้เราไปอยู่ใน เป้าหมายไหนโอเคค่ะคุณวรนุช คุณเดอะใหม่เหรอคะขอบคุณค่ะ สับไปเลยจะได้มันๆ แต่พี่คริสไปยังออกแป๊บเดียวเลยอ่ะจันไม่รู้เขาจะให้จันแบบไปออกแบบช่วงไหนออกออกแป๊บๆหรือเปล่านะ แล้วจริงๆจันก็แบบเอาจริงๆก็อยากถ่ายคอนเทนต์กับพวกเขาด้วยแต่พรุ่งนี้จันก็แบบต้องรีบอีกอ่ะเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะพรุ่งนี้เป็น วันเกิด Happy Birthday to you ของ roommate ฉันจ้าทุกคนมีนัดกินข้าวกับที่บ้านเขา ฉันก็ต้องแบบรีบ ฉันก็เลยไม่รู้ว่าแบบจะมีใครแบบพร้อมให้ฉันถ่ายคอนเทนต์ด้วยหรือเปล่า คุณสามสิบสองบอกชอบอคัมย์สิริขอบคุณค่ะ คุณ user หนึ่งสองหนึ่งบลาบลาบลาวันเกิดของ roommate ค่ะ roommate ชื่อเคนะคะ ขอแรงๆนะแม่ ถ้าสับมันก็อาจจะออกยาว จริงเหรอ คุณนุชีโอเครู้เรื่อง ในเรื่องเปลือกเสน่หาชีวิตของอุ๋มรันทดจนยอม ตุยให้ปุ่นอุ้ยมีคนเคยดูเรื่องนี้ด้วยเหรอคุณไก่ดีใจอ่ะ นึกว่าไม่ไม่มีใครได้ดู เป็นเรื่องที่นัทเทพมาเล่นละครเรื่องแรกเลยนะ ขอแรงๆกว่าซาบีน่าคุณพระ ลูกนึกออกใช่ไหม ถ้าเขาไม่ได้สับเรามาแรงเราไปสับเขาแรงเราจะดูเป็นคนแบบ เป็นคนบ้านะลูกเป็นคนเล่นใหญ่ไปเองอะ มีในช่องวันคลาสสิกบ้านแดงจริงเหรอคะ เออเออเออเดี๋ยวไปตามขอบคุณค่ะ ที่มาบอกว่าช่องวันคลาสสิกอุ้ยเข้าตูขอบคุณค่ะ เข้าตูนึกว่าเข้าตู ขอทุกคน เข้าใจเขาจอให้หน่อยนะคะ The Face แม่ก็เล่นใหญ่คนเดียว ไม่จริงเลย The Face แม่ไม่ได้เล่นใหญ่คนเดียวเขาสับแม่มา เอาคุณแอนนี่ไปทำงานแล้วเหรอบ๊ายบายปรบมือให้คุณแอนนี่หน่อย แรกแรกรู้ว่าน้องยายไหม น้องยายไหมน่ารักน่ารักที่เป็นดาราเด็กใช่ปะ ฉันแบวขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีนางสาวรักดีเหรอคะ คุณนางสาวรักดี สวัสดีค่ะ อุ้ยได้ดูนางสาวรักดีด้วย ใช่ค่ะ คุณดี คุณดีไนเหรอ อยากรู้ว่าตอนจบสุสานคนเป็นถ่ายทำที่สุสานจริง ใช่จ้ะ สุสานจริง วัดจริงจ้ะ ผมเล่นเป็นวินมอไซค์พี่นี้ นี้ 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 เห็นหรือเปล่า นี่ ตะกรุดนะจ๊ะ อย่าว่าฉันงมงายเลย ฉันก็กลัวเนาะ ก็เลยไปฝังตะกรุดกันเอาไว้ หนมถ้วย พี่โซกุดบอกอยากเห็นหนมถ้วย หูนอนเหมือนหมู หนมถ้วยค่ะ เฮ้ย ทักพี่โซกุดหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ที่บ้านฉันเลี้ยงหมูเด้งไว้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่หนมถ้วยนะจ๊ะ จริงๆแล้วนางคือหมูเด้ง พี่จันเคยเจออาถรรพ์ในกองถ่ายไหม ไหว้ตลอดเลย พี่จันไหว้ตลอดเลย ไปไหนมาไหนก็เลยแบบไม่ค่อยเจอ หนมถ้วยสิบ สิบกว่าขวบแล้วค่ะ จำไม่ได้ว่าสิบ สิบเอ็ด หรือสิบสองเนี่ยแหละ เก็บมาจำไม่ได้ มีหมูเด้งเป็นของตัวเอง ใช่มาใช่ไหมเหมือนปะ ดูพุงชีดิ คุณพระ พุงอย่างใหญ่อะ คุณมาเลยกูพร้อม พี่จันยังไม่มีละครเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคน ถ้ามีโอกาสพี่จันก็อยากกลับไปที่ช่องเจ็ดจ้า แตงโมนัชดา คุณพ่อเลี้ยง สวัสดีค่ะ อยากกลับไปช่องเจ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่ายังรออยู่เลยนะคะทุกคน แต่ว่า ก็พร้อมร่วมงาน ฝังตะกรุดเจ็บไหม เจ็บ เจ็บค่ะทุกคน เจ็บอยู่นะ แต่นี่ก็คือหลายปีแล้ว มันก็จะเป็นแบบ จุดสีเขียวๆ อยากให้พี่จันเจอกับพี่เกดพี่บี พี่จันสักคิ้วค่ะ แต่ว่าสักแค่ตรงหางๆบางๆนะคะ เป็นคนมีคิ้วมี เป็นคนมี มีขน เดี๋ยวก่อนนะ คือผมหนา เป็นคนมีผมอยู่แล้ว ก็เลยจะสักแค่แบบ เห็นปะ แค่ตรงหางคิ้วบางๆ หัวคิ้วไม่ได้สัก เพิ่งมาสักตอนช่วงหลังเอง เมื่อก่อนเล่นละครไม่ได้สักนะคะ เพราะช่างแต่งหน้าจะไม่ชอบให้สักคิ้ว เพราะว่ามันจะเวลาแต่งหน้ามันจะเปลี่ยนทรงหน้าไม่ได้ เพิ่งจะมาสักคิ้วตอนที่แบบ พักจะไปทำลูกอะ่ะ เพราะตอนนั้นฉันก็คิดนะว่าแบบ อืม คนเราจะโผล่หัวออกมาแบบพร้อมคลอดลูกอุ้มลูกเงี้ยหน้าต้องสวยเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ลูกก็ไม่มา อกหักทำใจอย่างเดียวลูก ทำใจอย่างเดียวเวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง มันเป็นคำปลอบที่แบบ เดิมๆนะ แต่ว่าเวลาอย่างเดียวลูก ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะทุกคนกำลังจะกิน ดีใจจังเลยที่วันนี้วันเสาร์ตอนกลางวันมีคนดูเราเยอะเหมือนกัน เห็นผลงานพี่ในค่ายละคร Exact หรือช่องวันในตอนนี้ เออเดี๋ยวพี่จะไปดูในแอปในบ้านแดงนะคะ ชอบพี่จัดเล่นบทนางดาบไฟแลบ พี่คะสนใจเกากระเป๋ากระเป๋าสะพายไหมจะขาย จะซื้อแพมเพิร์สไปขนมกับลูก อะไร เดี๋ยวพี่จันเข้าไปดูใน ในหน้าโปรไฟล์หนูนะคะ พี่จันเชียร์นางงามไหม เดี๋ยววันนี้ค่ะ ว่าจะเปิดดูซะหน่อย แต่มีการบ้านที่ต้องทำ อุ๊ย นารา โอเคลูก แม่แม่เจอกันพรุ่งนี้ นัดแม่เที่ยงนะลูก เดี๋ยวแม่ไป แม่ก็ตื่นเต้นด้วย จะให้แม่ไปทำอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ยลูก อยากเจอ mentor มากิงก้ามาก บอกนารามาเข้าซีนกับแม่ด้วยนะ หนุ่มถ้วยขู่ใครคะ ขู่ประสบโชคทำไมคะ ถ้าพี่จันเล่นเกมกับพี่เกดพี่บีคงสนุก วีนแม่ต้องวีน แม่ยังไม่พูดอะไรมาก เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะลูกนะ พรุ่งนี้แม่จะเอาเบื้องหลังถ่ายบ้านแดงด้วยได้ไหมอะ แต่แม่จะยังไม่ลง แม่จะรอให้พวกหนูลงก่อน ให้ช่องหนูลงก่อนแล้วแม่ค่อยลง แต่งหวานๆไปนะแม่ ไม่ได้หรอกลูก แต่งหวานๆไปเดี๋ยวเราโดนสับ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาไปนะลูก พรุ่งนี้เจอกันเที่ยงนะลูก แม่แต่งหน้าทำผมไปพร้อม อยากเห็นพี่จัดเล่นกับพี่ยุ้ย ดูสุสานคนเป็นไปก่อนได้ไหมอะคนดี ไม่มีละครเลยช่วงนี้ ปาร์คมินยองมากขอบคุณค่ะ พี่จันสวยขอบคุณค่ะ ขอร้ายๆแบบอีพริงได้ไหมแม่ ได้สิลูก พรุ่งนี้นาราให้แม่ไปทำอะไรเนี่ยอยากรู้จังเลยอะ ถ่ายคอนเทนต์กับแม่ด้วยนะ น้องๆเขา request ให้แม่ถ่ายคอนเทนต์ แม่อยากถ่ายกับ mentor มากินก้า พี่จันไม่ทาลิป เออไม่ได้ทาลิปเลยอะทุกคนโซมเหรอ มันอยู่บ้านนะเนาะ ก็เลยไม่ได้ทาลิป เอาแบบรสสุคนเลยนะแม่ ชีพค่ะ อุ้ยมีคนส่งจูบให้แล้ว คุณ P U U N ขอบคุณค่ะ คุณภูวินเหรอ หนูอ่านชื่อถูกเปล่า อย่างมากก็น่าจะมีงานแสดง เอ็น เอฟ บ้างครับ คืออะไรอ่ะ แม่ไม่รู้จักอ่ะ เอ็น เอฟ คืออะไรอ่ะ คุณสาธุ คุณอนัตตาขอบคุณค่ะ ระดับแม่ต้อง master mentor เอาจริงป่ะลูกเขาเชิญไปแม่ก็ดีใจมากแล้วอะตอนแรกแม่คิดว่าแม่จะไม่ได้ไปแล้วเพราะแบบมันตรงกับวันอุ้ยคุณสาธุขอบคุณค่ะ ได้มงกุฎดอกไม้ด้วยสวยจังเลยมงกุฎดอกไม้เนี่ย ชอบชอบธรรมชาติดี หมายถึงหน้า อ๋อไม่ หมายถึงไม่แต่งหน้าเหรอคะ ก็ Netflix อุ้ย I love TikTok แม่เคยเล่น Club Friday ขนาดไม่ทาลิปฉันยังออกจากไลฟ์ไม่ได้เลยค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ปิยธิดา ปิยธิดาบุญโตแม่ไม่เคยเล่นป่านางเสือนะลูก I love TikTok แม่ไม่เคยเล่นป่านางเสือลูก แต่ในป่านางเสือมันมีตัวละครชื่อจักจั่นป่านางเสือนั่นคือพี่ยุ้ยเล่นลูก แม่ไม่เคยเล่นป่านางเสือ เออ ฉันเผลออ่านชื่อแอปอื่นไม่เป็นไรเนาะ อย่าเพิ่งตัดฉันเลย ลูกๆจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปกินข้าวแล้วนะทุกคน จีบจักจั่นดีกว่าว่ะ วันนี้ฉันกินไข่เจียว อ๋อ หมูปิ้งนี่ของฉันเหรอ กับข้าวของฉันนะคะทุกคนค่ะ แต่ไม่ใช่ไข่เจียวปูนะหนู แล้วก็นี่ มันเป็นเหมือนพะโล้เต้าหู้แล้วก็ใส่ถั่วน่ะทุกคน ส่วนคนนี้ก็จะมาขอรอกิน แต่ขนมของนางก็คืออาหารหมานี่นะจ๊ะทุกคน อ่ะทุกคน พี่จันไปกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณ สี่ร้อย กว่าคนที่ตอนนี้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ขอไปกินข้าวก่อนเนาะ ส่วนวันนี้จะไลฟ์อีกไหม เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงเนาะทุกคน ถ้าไลฟ์ก็ของขวัญนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนอยู่ด้วยกันถึงตอนนี้นะคะ สุขสันต์วันเสาร์นะคะ ขอบคุณค่ะ เอาปรบมือให้ตัวเองกันทุก บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ